เริ่มจากจุดนู้นนะครับ จุดนู้น จุดนู้น ไหลผ่านมานี่นะครับ ไหลผ่านมานี่ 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 แล้วไปนู่นเลยนะครับ คือฮูใหญ่แท้ อ้าว แตกเลย สวยแล้ว เนี่ย เห็นไหมครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้าในระยะประมาณ สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ วันนี้จะมารีวิว เขาเรียกว่าเทปน้ำพุ่งนะครับ เนี่ย วันนี้ผมอยู่หลังบ้านนะครับ หลังบ้านแล้วก็มีโปรแกรมว่าจะปลูกหญ้านะครับ ปลูกหญ้าให้ควายนะครับ ตอนนี้ผมซื้อควายมา เอาควายมา 4 ตัวนะครับ ก็อยากให้ไผที่จะปลูกหญ้านะครับ ได้เบิ่งว่ามันโอเคไหมนะครับ เพราะว่าแต่ปั๊มน้ำของผมจะเป็นปั๊มน้ำที่ผมเคยรีวิวนะครับ เป็นปั๊มน้ำไฟบ้านนะครับ 220 โวลต์ ดึงสายน้ำมาไกลประมาณ 100 กว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันนะครับว่าสายน้ำพุ่งนะ มันจะพุ่งได้ดีบ่นะครับ คือผมจะให้มันพุ่งไปทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตรงที่ผมจะทำน้ำพุ่งนะครับ เนี่ย ตรงนี้คือในส่วนที่ผมจะทำน้ำพุ่งนะครับ กำแพงนี้ห่างจากกำแพงมาประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็มันจะมีพวกหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ แล้วก็ไปนี่เลย ไปนี่ตรงนู้นนะครับ ประมาณ 40 เมตร 30 เมตรนะครับ 30-40 เมตรนะครับ ไปดูว่ามันจะพุ่งได้ดีบ่นะครับ ก็ตามมาแบบนี้เลยนะครับ ไปนี่แหละ ไปตรงทางนี้ เนี่ย ไปทางนี้นะครับ เนี่ย มานี้ มาทางนี้นะครับ มาทางนี้ นี่คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ที่ผมปลูกเป็นหย่อมๆไว้นะครับ เริ่มจากจุดนู้นนะครับ จุดนู้น จุดนู้น ไหลผ่านมานี่นะครับ ไหลผ่านมานี่ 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 แล้วไปนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ ว่ามันจะพุ่งดีไหมนะครับ เทปน้ำพุ่งนะครับ เทปน้ำพุ่ง Rain Spray Tape นะครับ RT 402 นี่ความยาวประมาณ 100 เมตรนะครับ 40 มิล มีอย่างนี่ อ๋อ ความห่างระยะห่าง ความหนากับ 2 นะครับ ความหนา 2 มิล ระยะห่างระหว่างรูมันก็ประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับ ความยาว 100 เมตรเรามาดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เฮาก็ลากจากนู่นมาเลยนะครับ ลากมาแล้วก็ลากไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดินสายไปเรื่อยๆ ห้ามพับนะครับ ห้ามพับ อันนี้คือสายน้ำพุ่งนะครับ สำหรับปลายสายนะครับ ผมจะมัดไว้ก่อนนะครับ จะมัด จะพับแล้วก็มัดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันรั่วมาทางนี้นะครับ เรามาถึงจุดกำเนิดจุดต้นมันแล้วนะครับ ก็ทดสอบรูก่อน มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราทดสอบกันนะครับว่ามันจะพอดีกันไหม โอเคนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร เนี่ยเริ่มแล้วนะครับ น้ำไปแล้ว ตอนนี้เสียบสายแล้วนะ เสียบปั๊มน้ำแล้วนะครับ เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันตึงแบบไหน เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ แตกหรือเปล่าเนี่ย คือฮูใหญ่แท้ อ้าว แตกเลย สวยแล้ว แตกเลย เอาละ ดีนะที่แตกใกล้ๆนะครับ โอ้ยมันนิดเดียวเองนะนี่ คือซึมไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย แบบนี้ โอ้ ตัวนั้นแห้งใหญ่บาดนี่ เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ เห็นไหมครับ ยิ่งแตกกว้างเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวหาวิธีซ่อมนะครับ แต่ตัวอื่นก็โอเค ถามว่าโอเคไหมถ้ามันไม่แตกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นพุ่งไหม พุ่งมาทางเดียวด้วย เอา คือมาทางเดียวซะ โอ้ สองทาง สองทาง เห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับ ออกไปสองทางนะครับนี่ ออกไปสองทาง อ๋อ รัศมีจะออกมาประมาณ 50 เซนนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือเราไปดูว่า มันไปถึงปลายสายไหมนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันแตกเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนั้นแหละตัดตรงที่มันแตกนะครับ แล้วเราต่อใหม่ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ เราก็ต้องมาพลิกสาย เนี่ยเห็นไหมครับ มาถึงนี่เลยนี่ ประมาณเกือบเม็ดนะครับ เม็ดหนึ่งเห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย พุ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ ดูแล้วสายมันแตกเร็วเกินไป เพิ่งเสียบ และแต่ก็แตกแล้ว ถึงปลายสายนะครับ ถึงปลาย ตอนนี้มาถึงปลายสาย ปลายสายมีน้ำซึม แต่ไม่พุ่งนะครับ อ๋อ มีพุ่ง มีพุ่ง พุ่งออกด้านเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เพื่อนเห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้าในระยะประมาณ 40 เมตร นะครับ พุ่งออกไปด้านข้าง เราต้องดูลักษณะของสายด้วยนะครับว่า สายมันจะพุ่งไปด้านไหน ตรงนี้ถือว่าโอเคนะครับ มันพุ่งออกไปด้านข้างเห็นไหมครับ ถือว่าโอเค เนี่ย ตรงนี้ถือว่าโอเคครับ พุ่งไปด้านซ้ายด้านขวานะครับ เนี่ย